สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนโดยคุณครูศรีสำอางผิวพิมพ์ดี วันนี้นักเรียนชั้นป .สี่ จะมาเรียนรู้เรื่องพืชและประเภทของพืช ไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่สอง พืชและประเภทของพืช วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องหน้าที่ของราก ลำต้น ใบ ดอก และส่วนประกอบของดอก พืชมีดอกและพืชไร้ดอกค่ะ นักเรียนอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะที่บ้านของเรามีพืชอะไรบ้าง ปลูกพืชอะไรบ้างคะ แล้วมันมีส่วนประกอบอะไร อ้าว เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ พืชเรามองไปรอบๆบ้านเนี่ยมันจะมีสีเขียวใช่ไหมคะ พืชมีส่วนประกอบด้วย ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล เมล็ด เป็นส่วนประกอบ ของแต่ละส่วนมีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ จากภาพนี้นักเรียนรู้ยังก็คือภาพอะไรคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องรากค่ะ รากของพืชเป็นส่วนที่งอกออกจากเมล็ดเป็นส่วนแรกค่ะ รากส่วนใหญ่เจริญเติบโตลงใต้ดินนะคะ นี่เป็นรากของแครอทและรากผักกาดหัวค่ะ รากยังมีระบบรากสองอย่างค่ะ คือรากแก้วและรากฝอย รากแก้วเป็นยังไงคะ รากที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ยึดลำต้นให้แข็งแรงนะคะ เป็นรากหลักเลยส่วนรากแก้วนะคะ อ่ะส่วนรากฝอยนะคะ เป็นรากฝอยๆค่ะ เป็นขนาดเล็กนะคะ แล้วผักสองชนิดนี้เป็นรากอะไรคะ ตอบให้ก็ได้นะคะ คือรากแก้วค่ะ ส่วนรากหญ้าและรากข้าวโพดเป็นรากอะไรนะคะ ดูลักษณะแล้วเป็นรากฝอยค่ะ หน้าที่ของราก รากดูดน้ำและธาตุอาหารที่ละลายในดินแล้วลำเลียงขึ้นไปยังส่วนอื่นของพืช ซึ่งส่วนมากนะคะ จะขึ้นไปที่ใบโดยผ่านทางลำต้นหรือกิ่ง และอีกอย่างก็คือยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินค่ะ นอกจากนั้นรากนะคะ รากของพืชยังทำหน้าที่สะสมอาหาร ดูค่ะ รากแครอท มันแก้ว มันสำปะหลัง ผักกาดหัว อันนี้นะคะ สามารถทานได้นะคะ เป็นรากสะสมอาหารนั่นเอง ส่วนประกอบของพืชส่วนที่สองนั่นก็คือลำต้นค่ะ เป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากขึ้นไป ส่วนใหญ่จะอยู่บนดิน มีกิ่งก้านใบ และมีพืชบางชนิดนะคะที่ลำต้นอยู่ใต้ดิน เช่น หญ้าแพรกค่ะ หญ้าแห้วหมู กล้วย พุทธรักษา ขมิ้น ขิง ข่า ว่าน หรือแม้กระทั่งนะคะ หอมกระเทียม เผือก มันฝรั่งพวกนี้นะคะ เป็นลำต้นใต้ดินค่ะ หน้าที่ของลำต้น หน้าที่หลักของเขาก็คือ ชูกิ่งก้านใบและดอกให้ได้รับแสง เพราะแสงจากดวงอาทิตย์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใบค่ะ ในการสร้างอาหาร ที่เขาเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ซึ่งมีปัจจัยในการ สังเคราะห์แสงมีอะไรบ้างคะ ทราบไหมคะ หนึ่ง จะบอกเลยนะคะ หนึ่งค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สอง น้ำ สาม อะไรคะ แสงแดดค่ะ สี่ สิ่งที่มีอยู่ในใบสีเขียวนั่นก็คือสารที่มีชื่อว่าคลอโรฟิลค่ะ นอกจากนั้นนะคะ หน้าที่ของลำต้นเป็นทางลำเลียงน้ำและธาตุอาหารที่รากดูดขึ้นมาส่งต่อไปยังใบและส่วนอื่นๆด้วยค่ะ หน้าที่ต่อไปก็คือ ลำต้นยังสะสมอาหารค่ะ ตัวอย่างนะคะ เผือก แห้วจีน ขิง มันฝรั่งค่ะ ทานได้เลยนะคะ เป็นลำต้นที่สะสมอาหารค่ะ นี่ก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างของพืชที่มีลำต้นใต้ดินค่ะ มันฝรั่ง ขิง หัว หัวหอมนะคะ ก็คือต้นหอมนั่นเอง เราสามารถรับประทานได้นะคะ ส่วนประกอบต่อไป ใบค่ะ ใบที่มีสีเขียวที่เย็นสบายตานะคะ ใบคือส่วนของพืชที่ติดอยู่กับกิ่ง หรือลำต้นมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆนะคะ รูปร่างแตกต่างกันตามชนิดของพืชค่ะ ส่วนใหญ่มักมีสีเขียว ครูบอกแล้วว่านะคะ ในใบของพืชมีสารที่มีชื่อว่าคลอโรฟิลค่ะ ใบมีหน้าที่สามอย่างค่ะ นั่นก็คือคายน้ำ สร้างอาหาร และหายใจ ดูใบชบา ใบกล้วย ใบกุหลาบ ลักษณะแตกต่างกันเลยนะคะ ใบคริสต์มาส ใบพลูด่าง ใบโกสน ใบมะม่วง ใบมะละกอ ใบไผ่ สีสันนะคะ แตกต่างกันแม้แต่รูปร่างด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ใบจะมีลักษณะ อ่า ใบจะมีสีเขียวนะคะ การสร้างอาหารของพืชเกิดขึ้นที่ใบใช่ไหมคะ เพราะว่าใบพืชมีสารคลอโรฟิลมากกว่าส่วนอื่นๆ ส่วนอื่นๆมีไหม มีค่ะ แต่มีน้อยนะคะ อาหารที่พืชสร้างขึ้นมา คืออะไรคะ น้ำตาลนั่นเอง จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นแป้งเก็บสะสมไว้ เราสามารถนะคะทดสอบได้โดยใช้สารละลาย ที่มีชื่อว่าสารละลายไอโอดีนค่ะ ในการตรวจสอบแป้งในพืชค่ะ ส่วนประกอบต่อไปของพืชนั่นก็คือดอกค่ะ ดอกไม้สีสันสวยงามนะคะ มีรูปร่างกลิ่นหอม สีแตกต่างกัน รู้ไหมคะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีสี่ส่วนค่ะ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย ดอกบางชนิดนะคะ มีส่วนประกอบครบ ครบเลยคือสี่ส่วนเลย แต่บางดอกนะคะ ไม่ครบส่วนเขาเรียกว่าดอกไม่ครบส่วน นอกจากนั้นยังมีดอกสมบูรณ์เพศ และดอกไม่สมบูรณ์เพศ นั่นก็หมายความว่าดอกสมบูรณ์เพศ มีเกสรเพศผู้ เพศเมีย ในดอกเดียวกัน ส่วนดอกไม่สมบูรณ์เพศ มีเกสรเพศผู้ หรือเกสรเพศเมียอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ จากภาพที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ เป็นดอกสมบูรณ์เพศและก็ดอกครบส่วนด้วยค่ะ มีกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียนะคะ ตรงนี้นะคะ สีเขียวๆเขาเรียกว่ากลีบเลี้ยง สีแดงนี่คือกลีบดอกค่ะ เกสรเพศเมียนะคะ ฝั่งนี้นะคะ มียอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย รังไข่ ออวุ้น ตรงกลางตรงนี้ที่เป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปค่ะด้านนี้นะคะ เกสรเพศผู้ค่ะ มีสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ อ่านอกจากนั้นก็มีอับเรนู ก้านชูอับเรนูด้วยนะคะ ข้างล่างนี้ก็ค่ะ เป็นก้าน ก้านดอก แล้วก็ฐานรองดอกด้วยนะคะ นี่เป็นภาพส่วนประกอบของดอกนะคะครูได้อธิบายไปแล้วว่าเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ในเกสรเพศผู้อับเรนูเป็นกระเปาะนะคะ สร้างเก็บละอองเรนูซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เกสรเพศเมียนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ในสุดนะคะ มีรังไข่สำคัญสำคัญเลยคือรังไข่บริเวณส่วนกลางสุดของเกสรเพศเมีย ลักษณะเป็นกระเปาะภายในมีออวุ้น มีเซลล์ไข่มากมายนะคะ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนะคะหน้าที่ของดอกก็สรุปได้ว่าช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรและทำหน้าที่สืบพันธุ์นั่นเองค่ะ อันนี้คือดอกชบานะคะ เป็นดอกครบส่วนและดอกสมบูรณ์เพศด้วยค่ะ ค่ะสรุปนะคะที่เรียนมานะคะ ส่วนประกอบของพืชครูจะพอสรุปให้ดังนี้นะคะ อันแรกเลยค่ะ ดอกเป็นส่วนของพืชมีหน้าที่ช่วยล่อแมลงมาผสมเกสรทำหน้าที่สืบพันธุ์ใบนะคะ มีหน้าที่อะไรคะครูได้บอกไปแล้ว อ่า ตอบได้ไหมคะ นั่นก็คือหน้าที่สร้างอาหารคายน้ำ ดูดและคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนค่ะ ผลและเมล็ด เป็นส่วนของพืชที่มีหน้าที่ขยายพันธุ์ เมื่อนำเมล็ดของพืชไปเพาะใหม่ ก็จะงอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ต้นอะไรคะที่นักเรียนเห็น อันนี้ก็ต้นอะไรคะ มะเขือเทศนะคะ ส่วนของลำต้นนะคะ เป็นส่วนที่ เจริญขึ้นมาต่อจากรากทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและดอกและลำเลียงน้ำธาตุอาหารจากรากค่ะ ดูดขึ้นไปนะคะ เลี้ยงส่วนต่างๆของพืชค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ รากค่ะ เป็นส่วนที่งอกออกมาจากเมล็ด เป็นส่วนแรกเลยนะคะ มีหน้าที่ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน ดูดน้ำและธาตุอาหารนะคะ ในดินนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะ การจำแนกพืชค่ะ โดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ ในการจำแนกได้เป็นสองชนิดค่ะ คือพืชดอกและพืชไร้ดอกหรือพืชไม่มีดอกนั่นเอง มีดอก พืชมีดอกก็คือมีครบเลยค่ะ มีรากลำต้นใบดอกผลเมล็ด ซึ่งมีดอกเป็นอวัยวะในการสืบพันธุ์ค่ะ ส่วนพืชไม่มีดอกนะคะ มีแค่รากลำต้นใบ ดอกไม่มีนะคะ เอ แล้วใช้อะไรในการสืบพันธุ์คะ พืชพวกนี้นะคะ มีการสร้างสปอร์ใช้ในการสืบพันธุ์ค่ะ ครูได้สรุปไปแล้วนะคะ พืชมีดอกและพืชไม่มีดอก มาดูตัวอย่างเลยค่ะ จากภาพนี้เป็นพืชมีดอกค่ะ ที่บ้านนักเรียนมีดอกอะไรบ้าง อยากรู้จังเลย เดี๋ยวครูจะถามใน ชั่วโมงเรียนนะคะ สอนออนไลน์นะคะ ที่ครูให้มาดูตัวอย่างมีดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบทานตะวัน ชบา กล้วยไม้ค่ะ นี่เป็นพืชและมีดอกนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างนะคะ พืชไร้ดอกค่ะ นี่ไงนะคะ มีผักแว่น เฟิร์น ปรง สนสองใบค่ะ ครูบอกแล้วมันขยายพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นะคะ ก่อนจะจบนะคะ คุณครูมีการทดลองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการคายน้ำ มาดูเลยค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะในชั่วโมงนี้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูอั้งนะคะ วันนี้เรามีการทดลองง่ายๆที่จะให้นักเรียนทดลองนะคะ มีอุปกรณ์ไม่ยากเลยค่ะ แค่เรามีถุงพลาสติกใสสองใบค่ะ เป็นการทดลองการคายน้ำของพืชค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ถุงที่เราเตรียมไว้นะคะถุงใสๆที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเลือกกิ่งไม้นะคะที่มีใบค่ะ แล้วนำถุงนะคะครอบเข้าไปค่ะ มัดปากถุงให้สนิทนะคะ มัดให้สนิทค่ะ ทำอย่างนี้ถูกต้องนะคะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงว่าเกิดอะไรขึ้นกับถุงนะคะ มีอะไรเกิดขึ้น ไปดูใบที่สองเลยค่ะ ใบที่สองนะคะครูก็ได้เลือกกิ่งของทุเรียนค่ะ ที่ไม่มีใบนะคะ อ่าถุงพร้อมนะคะทำการทดลองเลยค่ะ โดยการ ครอบนะคะ กิ่งที่ไม่มีใบนะคะ มัดให้แน่นค่ะ ป้องกันอากาศเข้านะคะ ทำเช่นนี้ถูกต้องนะคะ แล้วทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วดูว่าถุงใบที่หนึ่งและถุงใบที่สองมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วอธิบายมาให้ครูถ่ายคลิปสั้นๆมา อธิบายสั้นๆมานะคะ คุณครูรอชมการทดลองของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เมื่อทดลองเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาสรุปในห้องเรียนออนไลน์กันนะคะ ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นและสรุปผลการทดลองอย่างไรนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูอังขอฝากใบงานให้นักเรียนทำนะคะ สองใบงานเรื่อง เรื่องพืชและประเภทของพืชนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ การบ้านเสร็จแล้วส่งมาทางไลน์นะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ